ทุกความ
สวัสดีครับท็อปครับทศพลหมายสุขครับผม
ปริม อัจฉรียาโพธิพิพิธนากรค่ะ
มีโฟคิงภาคสองนะครับผม
ซีรีส์ Signal ค่ะ มาทำอะไรนะพี่
วันนี้เป็นถ่าย mv ครับเนี่ยนี่เข้า character แล้วว่าเป็นถ่าย mv เขาจะต้องเป็นคนที่มีอาการความจำเสื่อมหลังจาก
ประสบอุบัติเหตุ
ประสบอุบัติเหตุ ความจำตั้งแต่ หก ปี เจ็ด ปีถอยหลังลงไปเนี่ยคือจำไม่ได้เลย
อือหือซึ่ง
จนถึงปัจจุบันก็ก็
อ่าซึ่งเป็นแบบ
วันต่อวันนะ
เวลาแบบก่อนที่จะเจอเขาพอดีเหมือนที่หายไปก็คือ
ใช่ใช่
ความทรงจำด้วยกันหายไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่ว่าผมก็จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เขาแบบจำได้ อุปสรรคมันก็คือความทรงจำทุกอย่างจะถูก reset เมื่อเขาหลับลง
อือหือ
ทุกครั้งที่เขาหลับปุ๊บ ทุกอย่างจบ
อือหือ
เราก็จะต้องเรียนรู้แล้วว่าสิ่งที่ต้องทำทุกครั้งที่เขาตื่นมาคือไม่ว่าจะเป็นการอัดคลิปวิดีโอ เอ่ออัดคลิปวิดีโอความสัมพันธ์ของเราสองคนไว้ในแต่ละทุกวัน
อือหือ่
เกาๆย้อนมาตั้งนานเก็บไว้เพื่อให้เขาตื่นมาตอนเช้าเนี่ยเขาเห็นสิ่งนี้ก่อนก่อนเจอเราเพราะถ้าเจอเราปุ๊บตกใจแน่นอนจำเราไม่ได้อะไรเงี้ย
อือหือ
ทำไงให้เขาเห็นแล้วก็ของในบ้านทุกอย่างอะไรเงี้ยก็จะโพสต์อิทแปะไว้ว่าทำอะไรบ้างอะไรครับเขา น่าจะมีอาการลืมถึงขั้นบางครั้งนะลืมแบบทำธุระแบบเข้าห้องน้ำเขาก็ลืมว่าเข้ายังไง
อืม
อันนี้คืออาการปวดที่ต้องไปเข้าห้องน้ำแล้วนะอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตของของของคู่นี้นะครับผมแล้วก็ต่างคนต่างก็พยายามประคองกันไป
อืม อือหือ
จะมีความสุขมากในระหว่างวัน
อือหือ อือหือ
แต่เมื่อเขาหลับลงปุ๊บก็
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่
อ่าซึ่งเหมือนในเรื่องมันดันเกิดในวันที่เราเผลอหลับ
อืม
อืมแล้วเหมือนพอเราตื่นมาปุ๊บมันไฟดับก็กลายว่าเราเห็น ผู้ชายคนหนึ่งเนาะในบ้านซึ่งตอนนั้น เรายังไม่ได้ดูคลิปหรือว่าโทรศัพท์มันแบตหมดไปด้วยตอนที่เราโทรหาแบบ
มันไม่ได้เป็นวันรูทีนของเราอ่ะ
อ่า
มันตื่นขึ้นมาการสิ่งที่เราไม่ได้คาดการณ์สิ่งนี้ไว้
อ่าอ่าฮะมันก็เลยเกิด เกิดเรื่องราวขึ้นในเพลงนี้ค่ะ
แค่ไม่ต้องการให้มีอะไรค้างคาใจ ไม่มีอะไรต้อง
คือจักครับจิรัฏฐ์ สมภักดีครับเป็นผู้กำกับอยู่ที่ Jettana Pictture ครับจริงเรื่องราวนี้มันถูกต่อยอดมาจากตัวศิลปินนะครับที่แบบเหมือนเขามีไอเดียมาจากเขากับคุณปู่คุณปู่เขาเป็นอัลไซเมอร์ที่จำเขาไม่ได้อะไรเงี้ยก็นำมาสู่การเขียนเพลงเพลงนี้ขึ้นมาของพี่ฟองเบียร์นะครับเราก็มา develop ให้มันเป็นเกี่ยวกับคู่รักหนุ่มสาวมันก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่แบบมีความจำแค่หนึ่งวันนะครับทุกครั้งที่หลับไปแล้วตื่นขึ้นมาเขาจะต้อง reset ความทรงจำเจอชายคนหนึ่งเข้ามาเข้ามาอยู่ในบ้านเขาซึ่งมันทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีใครบางคนมาบุกรุกบ้านเขาหรือเปล่าหรือจะทำร้ายเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งมันมันจะสะท้อนให้เห็นว่าไอการความทรงจำ เสื่อมเนี่ยหรือจำอะไรไม่ได้มันเปลี่ยนจากคนรักให้กลายเป็นคนร้ายอะไรเงี้ยครับใช่แต่ว่าในท้ายที่สุดเราจะพบว่าคนร้ายสำหรับเขาคือคนที่รักเขาที่สุดคือเขาจะเห็นว่าผู้ชายคนนี้พยายามทำอะไรบางอย่างทุกวันเพื่อให้ผู้หญิงคนนี้จดจำเขาได้ ผมเลือกใช้วิธีถ่ายด้วยกล้อง Handycam เพื่อจะให้รู้สึกว่ามันมีความเป็น home video หรือ real ที่สุดที่เหมือนคู่รักอะถูกใช้บันทึกความทรงจำอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับผมว่าสิ่งสำคัญของการจะเล่าเรื่องมันไม่ใช่แค่เรื่องราวหรือบทของมันนะครับคนที่จะนำเสนอเรื่องเหล่านี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ ซึ่งได้สองคนนี้มา ซึ่งเป็นเรื่องที่ผมดีใจมากที่ได้พี่เขาสองคนมาครับ ส่วนกับวงก็ผมรู้สึกดีใจที่ได้โอกาสเขาเพราะว่ามันเป็นการออกสตาร์ทบางอย่าง ซึ่งหมายความว่ามันก็ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันในการเปิดตัวสิ่งนี้ขึ้นมา เราควรจะทำมันให้ดีเพื่อจะได้พากันออกสตาร์ทไปในจุดที่เขาต้องการจะไปให้ถึงนะครับพอฟังมิวสิกวิดีโอกับเพลงอีกแค่สักวันเดียวก็พอของวง MORE NINE ไปด้วยนะครับ เราจะรู้ว่าสิ่งไหนสำคัญที่สุดก็ต่อเมื่อพบว่ามันเสียมันไป ซึ่งมันมากกว่าอะไรก็ตาม ผมว่าน่าจะเป็นความทรงจำที่เกิดขึ้นกับเรา
โปรดอยู่กับฉัน อีกแค่สักนาทีก็พอ แม้ฉันท้อก็ขอทำอย่างสุดใจ
พยายามประมวลเนื้อเพลงแล้วให้เอาตัวเองมาอยู่ในจุดนั้นในเนื้อเพลงให้ได้
ตอนนั้นคิดภาพอะไรอยู่
คิดว่าถ้าเป็นเราก็คงเศร้าขนาดนั้นแหละ <laughs> ประมาณนั้น ใช่ครับ
ผมโดนตัวเลยครับ ฉากที่มันนิ่งๆไว้พยายามคิดถึงปู่ พยายามเล่ามันแบบว่า อย่างเช่น ทุกความพยายามที่ฉันลงไปให้เธอเนี่ยเราพูดกับคนเราจะพูดแบบไหนด้วยสีหน้ายังไง แล้วก็ค่อยๆไล่มัน
ของผมก็เหมือนกันครับ ด้วยความที่ตั้งแต่เราได้เนื้อเพลงมาแบบเราค่อนข้างชอบมากๆ แล้วก็อินกับมัน ตอนทำดนตรีก็ยิ่งแบบอินเข้าไปใหญ่แล้วมันเป็นดนตรีที่เราทำไงมันก็เลยแบบ
ใช่
มันออกมาจากอารมณ์
เข้าใจง่าย
มันรู้สึกตั้งแต่เราทำแล้ว
ครับ ก็ส่วนผมก็คิดว่าเราอกหัก คิดว่าเราฟูมฟายคิดว่าเราทรมาน
แต่ตอนนี้ไม่ได้อกหักใช่ไหมครับ
อกหักครับ
อ้าวอ้าวอกหักเฉย
พยายามสวม
ก็ประมาณว่าคิดว่ามันคือตัวเราอะเราเหมือนแบบแค่ต้องการสักอย่างหนึ่งอยากทำในวันสุดท้ายอะไรเงี้ยครับผมก็คิดแบบนั้น
พี่ผู้กำกับเขาเดิมบอกว่า ลองลองนึกดูว่าไม่ใช่ทุกคนอะที่เราจะมาถึงจุดนี้กันอะในนามศิลปินที่ถ่าย mv แบบเนี้ย เราทำให้เต็มที่นะเพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ได้มายืนจุดเนี้ยเขาพูดประมาณนั้นนะครับก็เลยแบบ จึงจึงครับจึงจึงจึง
ยังไงคนดูไม่จะรู้สึกอย่างนั้นเพราะงั้นมันมันจะโกหกไม่ได้กล้องมันจะจับได้ทีเนี้ยผมคงไม่ได้มาบอกให้พี่ทำอะไรหรอกนะเพราะว่าเพราะว่าผมผมสั่งพี่ไม่ได้อยู่แล้วเพราะงั้นผมแค่อยากที่แสดงความเป็นศิลปินที่คนอื่นเป็นลำบากลำบากนะและพี่เป็นได้ออกมาแล้วผมแค่ถ่ายออกไป
อยากทำอะไรแล้วไม่ได้ทำอยากจำอะไรแล้วไม่ได้จำ
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้ครับ คนทำงานอย่างเราอ่ะลืมเรื่องเวลาไปแล้วครับ
เอ้ย
อีกสี่นาทีเที่ยงคืน
โอเคแล้วอันนี้ใกล้ใกล้เสร็จยังครับ
ใกล้ครับใกล้ ใกล้หมดแล้วเนี่ย ความอดทน ไหวอยู่สบาย
ใกล้ยังฮะ
ใกล้แล้วค่ะถูกใกล้จะต้องเล็บแล้ว
ใกล้แย่แล้ว
โปรดอยู่กับฉัน อีกแค่สักนาทีก็พอ แม้สุดท้ายเธอจะจากกัน
สุดท้ายนี้นะครับผม ที่ พูดกันไปแล้วก็ดูจากสีหน้าเหนื่อยและเต็มที่สุดๆ ฝากทุกท่านด้วยนะครับ กับซิงเกิลล่าสุดของพวกเราอีกแค่สักวันเดียวก็พอผมรับรองว่า มันจะต้องออกมายอดเยี่ยมมากๆ เพราะว่าตัวผมได้รับสิ่งนั้นแล้วจะส่งต่อไปถึงทุกคนนะครับ ฝากซิงเกิลล่าสุดของพวกเราด้วย อีกแค่สักวันเดียวก็พอฝากด้วยครับผม สวัสดีครับ
อะไรแล้วไม่ได้ทำอยากจำอะไรแล้วไม่ได้จำ อยากจะลามากกว่าการพูดคำฉันแค่ต้องการอยากทำอะไรแล้วได้ทำอยากจำอะไรแล้วฉันได้จำโอ้ แค่อยากจะลาด้วยการกระทำจากคนที่รักเธอ